สวัสดีครับ SonPia ครับวันนี้อยู่ในเกม Totally Accurate Battle Simulator นะครับผม เป็น part ที่เท่าไหร่ไม่รู้เราไม่ได้นับนะครับ เพราะ part นี้เพราะแบบเพราะคิดที่เป็น tabs Custom นะฮะ เราจะมาต่อกันในตัวละครชุดนี้ชุดที่ชื่อว่า Body Mat นะครับ พวกของคุณ Body Mat เขานั่นแหละฮะ ซึ่งร่างสองร่างสาม สี่ ห้า ผมไม่ได้ทำเลย ผมขอมาทำร่างสองเลยกันนะครับ เอา Custom Content ไปเลยนะจ๊ะ baby และแล้วก็นั่นแหละ เราจะไปเริ่มกันนะฮะ เราโอ้โหเหี้ยอะไรบ้างวะเนี่ยอืมผมทำอะไรไปบ้างวะ โอเคว่าผมทำตัวละครไปเยอะมาก เพราะว่าผมว่างแหละ ก็ดูแล้วกันว่าผมว่างขนาดไหนอืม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 อ่าโอเค ผมว่าเราสร้างตัวละครมาดีกว่านะอย่าไปสนใจตอนนั้นเลย ปล่อยปล่อยมันไป ผมแค่ว่างนะฮะ เอาล่ะ ตัวละครตัวนี้ชื่อว่า Body Metal Grand Master of Sword เป็นผิดคำเนี่ยว่า sword นะครับ ไม่ใช่ sword นะจ๊ะว่า sword sword อาอาจจะมีออกเสียงสะนิดนึงแล้วค่อย word แต่ว่าจะมีคือ sword sword ช่างแม่งเอาเป็นว่าประมาณนั้นฮะ แน่นอนเราจะไปเริ่มกับพวกตรง stat ก่อนนะฮะ เลือดนะจ๊ะ เลือดสามหมื่นห้าโอเคสามหมื่นสามพันโอเคนะครับ ไซส์หนึ่งจุดห้านะฮะ โอเคอู้สูงนะนี่ เอ้ย ไม่ใช่สิหนึ่งจุดศูนย์ห้าขอโทษครับ โอเค ประมาณนี้ อ่าฮะ น้ำหนัก เจ็ดสิบห้า speed สามนะครับ น้ำหนัก เจ็ดสิบห้า speed สาม attack speed เอ่อสิบ แล้วก็ attack ยี่สิบ นะครับ attack speed สิบ attack speed ยี่สิบ นะจ๊ะ โอเค เอาละ ต่อไปนะฮะ อาวุธมือซ้ายถือดาบของราชินีโจรสลัดมือซ้ายซ้าย เอิ่มได้ต้องเป็น ถ้างั้นเป็น pirate อ่า ไม่ใช่ ขอโทษ อ่า Pirate Queen ซ้าย เออ อันนี้ขวา เออซ้ายซ้ายใช่ ส่วนมือขวาถือดาบของโชกุนนะฮะ เราก็ต้องเขียนไป โชกุนกูคาตานะ yes like damn นะครับ เรื่อง skill Hurricane Slash และ Assassin Poop Assassin Poop แล้วก็ Hurricane Hurricane Slash อยู่ไหนวะ Hurricane Slash นะจ๊ะ Hurricane Slash Master Projectile Block แล้วก็ Melee Dodge นะฮะ Master Projectile Block แล้วก็อะไร dodge นะ Jester ป่ะ Jester Jester Dodge ใช่ไหมไหนวะ Jester Dodge อ่า Backward Dodge นะครับ หรือว่าถอยกลับหลังนั่นแหละ อืม Void Monarch Dodge แป๊บหนึ่ง มันต้องอย่างนี้อัน Void Monarch Dodge สองอันใช่ไหมขออนุญาต Void Monarch Void V Promenade dodge สองอัน อ่า แล้วก็ เราเอาอะไรออกนะ backward dodge ใช่ใช่ใช่ dodge นะไม่ใช่ dot นะพอดีผมเรียกสั้นๆ ง่ายๆ Red Jade Spin Slash Red Jade Spin Enrage โอ้โห Enrage ห้าอันเลยเหรอ เอ็น Enrage หนึ่งเอ่อ อยู่ไหนอีกนะ Enrage โอเคห้า Enrage ห้า Cavalry Charge อ่า Cavalry Charge yes Source Casting ว้า Casting yeah โอเค ฮะ โอเค โอเค เอาล่ะเรามาดูกันชุดนะครับผมกางเกงขายาวสีดำไม่ได้บอกเรื่องหมวกไว้ก่อนนะฮะกางเกงขายาวสีดำเราจะไม่รู้ว่าประมาณไหนเราก็สุ่มไปว่านี่คือสีดำนะฮะแล้วก็ประมาณนี้มันก็น่าจะดำบั๊กอีกแล้วแป๊บทุกคนคือเวลามันบั๊กอะส่วนใหญ่มันบั๊กแบบปรับสีไม่ได้ผมเลยต้องมานั่งแก้เออให้มันปรับสีได้อย่างนี้ สีดำนะฮะครูดีครูดีมันไม่เชิงดำอะแต่มันก็ออกดำแล้วแหละเสื้อแขนยาวนะครับมีสีน้ำเงินนิดหน่อยเสื้อแขนยาวเอ้ยเสื้อสีเสื้อแขนยาวสีน้ำเงินมีสีขาวนิดหน่อยเสื้อแขนยาวเสื้อแขนยาวเสื้อแขนยาวมีสีน้ำเงินและสีนี่อ่ะอันนี้น่าจะได้เสื้อแขนยาวมีเป็นสีน้ำเงินเงินแล้วก็มีสีขาวนิดหน่อยอ่ะประมาณนี้แล้วกันน่าจะโอเคมั้งแต่หน้ากากโอเคหน้ากากคิดว่าน่าใช้เป็นอันเดิมแล้วผมก็จำไม่ได้ว่าอันเดิมคือไหน <laughs> หน้ากากขอเป็นหน้ากากปิดครึ่งหน้าแล้วกันนะครับใส่หมวกสีดำว่ะแป๊บนึงนะจะขอเอาหน้ากากก่อนหน้ากากหน้ากากนี่หน้ากากอันนี้ได้เป็นอันแต่ก่อนที่ผมใส่แล้วก็หมวกสีดำก็ไม่ได้บอกแค่ว่าหมวกอะไรงั้นผมคงจะต้องมานั่งเลือกหมวกที่มันเหมาะสมแล้วกันไอ้คิดว่าใส่ไปคู่กันแล้วมันจะเท่ไม่ใช่ top hat อะ top hat ไม่น่าเท่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะสีดำเหรอไม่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 พวกนี้ไม่ค่อยเพราะพวกนี้แม่งปั่นๆออกแนวปั่นๆพวกนี้ไม่ค่อยเหมาะพวกนี้นะมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่อ่าคิดว่าที่เห็นเหมาะสมอ่ะคงจะเป็นอันนี้นะฮะสีมันยังเทาๆปรับให้มันดำสุดไปเลยนะครับส่วนเสื้อเนี่ยผมขอปรับสีมันน้ำเงินเข้มกว่านี้เพราะว่ามันจะได้เข้ากับหมวกนั่นแหละเย้โอเคอะไรอีกผ้าคลุมสีน้ำเงินนะครับผ้าคลุมแล้วก็มาที่โทโซเอ่อ cape cape yes ผ้าคลุมสีน้ำเงิน มีผ้าคลุม คานๆหน่อยไหมเออจะได้บ่งบอกถึงความฝึกมาหนักฝึกมานานอะไรอย่างงี้นะฮะแบบแบบฝึกไปฝึกมาแบบฟันโดนผ้าคลุมตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยขาดๆหน่อย อันนี้อย่าเชื่อกูมากกูแถอันนี้มันก็จะดูแปลกๆไป อ่านี่ขาดๆหน่อยแสดงถึงความฝึกมาหนักมานานนะจ๊ะ เฮ้ยกดผิด ผ้าคลุมสีน้ำเงินนะครับ นี่กล่องน้ำเงินแหละมันฟ้าไปไม่เอา น้ำเงินโอเคนี่ นะครับ ยูสอดคาร์ติ้งไม่แน่ใจว่าใส่ไปแล้วยังจะใช้ดาบตีได้หรือเปล่าถ้าเกิดใส่แล้วมัน มันใช้ดาบไม่ได้เอาออกได้เลยโอเคนะเรามาลองตัวดีกว่า มันไปไหนแล้ว อ๋ออยู่นี่ โอเครู้สึกเหมือนจะยังใช้ดาบตีได้อยู่นะจ๊ะ แต่แค่จะมีรอยบ้างบางครั้ง หรืออะไรอย่างนี้ นะจ๊ะอันนี้คือลองตัวก่อน นะ ก็พอใช้ดาบตีได้อยู่มั้ง ได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่หรือเปล่า ได้ปะวะไม่มั่นใจ อ่าใช้ดาบตีได้อยู่ทุกคนทุกทุกคน อันนี้ก็คือแค่จะอันนี้คือแค่ร่างสองนะฮะก็จะ เดือดหน่อยทำไมมันเดือดจังวะร่างสอง นะครับอ่ะได้ประมาณนี้ ชึบชับชึบถ่ายโชเชชับเซฟ overwrite overwrite ใช่ ทีนี้จะไปลองตัวกันนะฮะดูซิว่า อ่า part นี้มีใครทำทีมไว้ลองหรือเปล่า นะครับ อย่าลืมนะจ๊ะ เรายังคงมีการให้ทุกคนสร้างทีมมาลองไฟกับตัวที่ผมสร้างนะฮะ หรืออะไรหรือไม่ก็อะไรประมาณนั้นนั่นแหละ ครับ อี ดี โต อีโตนี่เต็บ ได้โอเคมา เราจะมาลองดูกันนะจ๊ะ ดูซิว่าอ่ะก่อนเริ่มแล้ว อ่ะก่อนเริ่มเราดูดีกว่าว่ามีใครทำทีมเอาไว้หรือเปล่านะจ๊ะ รู้สึกว่าจะไม่มีคนทำทีมเอาไว้นะฮะ และก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดไม่มีใครทำทีมไว้ผมก็จะ ก็จะก็นั่นแหละ ไม่เป็นไร ถ้าไม่มีใครทำทีมไว้ผมก็จะทำการทดลองเป็น faction faction ไปนะครับเหมือนกับอันนี้ที่เคยทำ ถ้าจะให้น่าลุ้นจริงๆต้องทำงี้ เออไม่ อย่างงั้นสิน่าลุ้น นี่ ลองแม่งทุก faction ไปเลยครับ นะอย่างนี้ค่อยน่าลุ้นกว่าเยอะเลยนะจ๊ะ เออชึบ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 อาจจะขาดสักตัวสองตัวนะเพราะว่าผมกดให้ไวนะจ๊ะ Ballista มุมมิโนโทร์ เอซูซุสอ่ะเฮบัตเตอร์ไออาร์เชอร์บอลเลอร์เบอร์เซอร์เกอร์วาคิลี่ลองชิปยาวอ่าซามูไรไฟเวอร์อาร์เชอร์มองค์นินจาดราก้อนดราก้อนฮาวเวอร์จาลองเอ่อลองอะไรมังกี้คิงอ่าดีดีอ่าเรเนซอง Defensor Balloon Archer Musketeer Halberd Jouster and Davenger Pirate Winlock blah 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 Bomb Rover Harpooner Cannon Captain Pirate Queen ลืมบอกว่าคอมผมกระจอกลงแล้วก็อาจจะกระตุกนิดนึง ว่าเวสปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บชึบชึบชับชึบชับพึบพับลับพึบพึบพึบชับ เวสเลกาซี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเลกาซี่เหมือนเดิมว่าผมจะไม่เอาพวกตัว ตัวไอ้อะไรวะ นั่นแหละ พวก peasant ทั้งหลายอะ dark peasant super peasant ไม่เอามา เพราะว่ามันเดือดเกินไป ทุกคนว่าไหมไหมหกหมื่นเก้ากับสี่หมื่นผมว่า Body Mat แบบแบบว่า Body Mat เอาไว้ใช่ไหมโอ้ยแม่งให้คอมกระจอกแล้ว แรมหายไปตัวนึงก็คือคอมแม่งกระจอกไปเลยอะปึ๊บบอลมนาดอทนี่ดีตีลังกาอุ้ยอุ้ยระเบิดอุ้ยไม่ใช่ระเบิด cannon ไม่โดนชึบส่งดาบไปแล้วดาบนั้นไปปักทึกตายนะครับรวบรวมพลังแล้วนะตัวมีสายฟ้าติดอ่าอันนั้นไม่ใช่พลังมันหรอกโดนไฟฟ้ามาเฮ้ยระเบิดมาอุ้ยวาร์ปหนีมานี่เฮ้ยนี่มันมีนาโตะชัดๆที่วาร์ปตามดาบตัวเองอุ้ยระเบิดอุ้ยโดน cannon ไปลูกนึงลูกที่สองหลบได้นะอยู่บนรถไฟแล้วโอ้โหถ้าเอาดาบปักนี่จะเท่มากวอลโมนาดอทดอทไปไหนดอทมานี่นะครับยอโอ้โหแม่งเท่วะอุ้ยหลบได้ปึ๊บถึงไหนโอ้โหมาอย่างไกลอยู่ไหนแล้ววะจังหวะนี้น่าโดนตีง่ายเพราะว่ามันอยู่นิ่งเฮ้ยตายไหมอะไรมาอะไรตายบ้างรู้สึกว่าโดนลุมเอาแล้วเริ่มโดนลุมแล้วนะจ้าจังหวะนี้เฮ้ยยังยังหลบออกมาได้ออกมาได้โอ้ยโอ้ยมันจะเทกันไปแล้วนะบางทีโอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ยคนนี้โอ้ตายเออเอากูถอยห่างๆเลยฮะหุยแต่แม่งเก่งนะเนี่ยทุกคนดูดิแม่งเก่งมากอะอยู่นี่แล้วท้าดาบแล้วจะใช้ท่ายัดเมนคัทแล้วเฮ้ยโอ้ไปอย่างไกลฮึบ ปะดาไปโอ้ย อุ้ยอุ้ยตะขอเกี่ยวไม่โดน ปัดทิ้ง ยังไงยังไง ไง โอ้แม่งเอ้ยมันก็จะเท่เกินไปแล้วนะบางที อุ้ยไปไหนวะอุ้ยอุ้ยนี่นี่ตายแล้วถึกแทงตัวเองตาย ไปไหนแล้ว ไหนไหนรู้สึกว่าตัวใหญ่ๆยังไม่ตายเลยเว้ย อ่าอ่ามีมีช้างตายตัวหนึ่งแต่ว่าที่ยังไม่ตายเลยมีดาวินชีแทง ยังไม่ตายโอ้โอ้โอ้ยปาระเบิดเหรอ ถ้าหมุนระเบิดอุ้ยวาร์ปมานี่ อุ้ย วาร์ปมากระแทกใส่ตายไหมตายเลย เก่งเกินไปแล้วบางที อุ้ย ไปไหนแล้ว อยู่ใต้นี้อุ้ย คือมันจะเป็นอะไรที่รกรุงรังแล้วก็มองมอง วุ่นวายมาก ยออุ้ยอุ้ยโคตรเท่ ทีนี้โคตรเท่ นี่ ว้าวว่ะไปไหนไปนู่น ทึบตีลังกานี่ เฮ้ยฟันเอามันตายแล้วนี่ว่ะเอาดาบสกิดจะแตกเลย เฮ้ย วาร์ปวาร์ปไปไหนโอ้ไปนู่น ไปไหนอีก ไปนู่น เฮ้ยโคตรเท่ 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 เอาแล้วจันเมนคัต ท่าเวอร์จิลทุกคนจันเมนคัตอะ ดี เอ็ม ซี แหละ อืม เหลือตัวไม่มากแล้ว แล้วเลือดเหลือเท่าไหร่ นั่นสิคำถามผมคือเลือดมันเหลือเท่าไหร่วะ โหลดไปหน่อยหนึ่งเอง ยังไม่ถึงครึ่งหลอดด้วยซ้ำอะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญเฮ้ย ไป ฮึบ เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยแคนนอนมาสองแคนนอนมาสองสามเฮ้ยไอ้โดนไปอันหนึ่งเฮ้ยโอ้ยหลบได้หลบเฮ้ยนี่โอ้โหมัน เฟี้ยวเกินไปแล้วบางที อุ้ยอุ้ยว้ามานี่ฟันทีหนึ่งแตกเลย อุ้ยมาแล้วสู้สู้สู้นี่นี่เดือดเลยหนึ่ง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 เฮ้ยจะคุยตีลังกา นี่ โอ้ย ฟันไปหนึ่งทีเฮ้ย อุ้ยเฮ้ยปุ๊บ โดนดาบโอ้โดนดาบไอ้นี่ซอสแคตติ้งปักไป มันมันไปตีฮาวาจาเอ้ยครับไม่ใช่ฮาวาจาบาริสต้า เอาแล้วเอาแล้วเหลือเหลือสองตัวมันเล็งแล้ว เฮ้ย เข้าไปตีไม่โดนอ้าวโดนปะ เออตายแล้วนะโดน จาร์ดเมนคัตอี ฟันถึกเฮ้ย จบด้วยท่านี้พอดีอย่างสวย นะฮะได้ปกแล้ว ได้ปกละได้ปกละ โอ้โหแม่งนอนกองเต็มพื้นอ่ะ คิดเอาสี่หมื่นแม่งยังหน้าหกหมื่นอ่ะเดือดแค่ไหนคิดเอา ต่อไปที่หนาลองนะไม่ใช่นี้หน้าลองก็คือ พวกที่ผมจะเอามา คือ Body Mat ตัวเก่าปะทะ Body Mat ตัวใหม่ไม่ใช่ตัวเก่าคือร่างร่างหนึ่งกับร่างสองอ่ะคือแน่นอนนะร่างหนึ่งก็ต้องแพ้แน่ๆแหละแต่ว่าอยากรู้ว่าการต่อสู้นี้จะเป็นยังไง เฮ้ย แบบปรมาจารย์อะโคตรปรมาจารย์อะไรอย่างเงี้ย อุ้ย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 เอากันไม่ลงอ่ะเอากันไม่ลงอ่ะ อุ้ยหรือมันมีท่า Judgment Cut ทั้งคู่แต่เหมือนไอ้นี่จะโดนก่อน ตายไหม อุ้ยเลือดเลย อุ้ยยังไงก็แพ้แหละแต่ว่าเดี๋ยวรู้มันจะโหดร้ายดูเดือดแค่ไหนโหดร้ายคืออะไรวะ ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย Judgment Cut แล้วโอ้ย เออโดน Judgment Cut ไปไม่เป็นไรแม่ง warp ได้วะใช้เสร็จปุ๊บแม่ง warp เลยใช้ต่อด้วย ตายโอ้ตายเลยตายแน่ๆ ไม่น่ารอดหรอก อุ้ยเปิดเอเลดแล้วเปิดเอเลดแล้ว เออจะว่าไป ไอ้ Body Mat Grand Master of Sword เนี่ยมันยังไม่ได้เปิด Enrage เลยนี่หว่า <laughs> เลือดลดน้อยไม่พอ เอาแล้วนี่สองตัวสู้กันเองอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เป็นอะไรที่วุ่นวายมาก เฮ้ยใช้พร้อมกันเหรอ อุ้ยโดนคู่ไม่เป็นไร นั่งปักกันเป็นเม่นเลยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่งเอ้ยกูดูนี่คือเวลากูดูดราก้อนบอลมันก็จะประมาณนี้แหละอุ้ยอุ้ย อุ้ยใช่อุ้ยใช่พายุ เฮ้ย บ้าบอ พายุมาว่ะ โอ้โหโอ้ดูดาบดูดาบโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห เป็นการประชันเป็นการประชันที่โหดมากสองพายุไอ้เหี้ยนี่แม่งเบเบดไปกัน โอ้โห โหทุกคนแม่งดูดาบดิ พระเจ้า โอ้โห ใครมันไป boost speed ให้มันวะอ๋อ Enrage แน่เลย Enrage มันน่าจะเพิ่มความไวแบบแบบความไว เพิ่มความไวให้มันมันก็เลย ไวจนเป็นพายุ เฮีย แม่งโคตรโหดโคตรเท่ <laughs> ผมชอบอ่ะอ่ะ ผมขอลองกับเจ้าพวกนี้นิดนึงพอดีคลิปมันเหมือนจะยาวไม่พอ พวกนี้คือตัวที่ผมสร้างมาเป็นตัวละครที่จะมีประมาณยี่สิบห้า skill ในตัวเดียวซึ่งเป็น skill ซ้ำๆเห็นไหมเป็น skill เดิมๆ อ่าอ่าทุกคนนึกนะ สมมติในเกมสมมติผมใส่ท่าอ่า Jester Dot อย่างเงี้ยก็คือตัวเดียว Jester Dot ยี่สิบห้าอันนะประมาณนั้น เนาะผมอยากให้มันลองสู้ดู นะครับกับพวกนี้โดยที่ถ้าเกิดตัวไหนราคาน้อยผมจะให้ราคามันเท่ากัน อาจจะซึ่งจริงก็ไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากรู้รู้ผลกันอยู่ เฮ้ยไอพวกนี้เสกเยอะแต่แม่งเกมกระตุกผมเคยเคยละ กระตุกหนักมาก นี่นี่นี่อันนี้คือเป็นเป็นเป็นค้างคาวยี่สิบห้าตัว มึงไปไหนก่อน อ๋อ โหกูต้อง slow จริงๆอ่ะไม่งั้นไม่ได้กระตุกตายห่าเลย เฮ้ยหุยโดดไฟไปหนึ่งตัวหุยโดดไปหนึ่งที เอาแล้ว Judgment Cut ลงมา เป็นกลุ่มเป็นก้อนนี้โดน Judgment Cut หมดตายแน่ๆเฮ้ย โชก ออกมา เพราะเฮ้ย โอ้ย slow motion โอ้แม่งเป็นค้างคาวเยอะเกินเออทุกคนพอมันเป็นค้างคาวอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวมันเองอ่ะจะเพิ่มขึ้นพอตัวมันเองเพิ่มขึ้นไอตัวมันเองมันก็เป็นค้างคาวอีกมันก็เพิ่มขึ้นอีกเพราะว่าค้างคาวปกติมันมีตัวเดียวใช่ไหมแต่นี่คือมียี่สิบ ยี่สิบห้าตัวนึกออกปะเสียมายี่สิบห้าตัวปุ๊บแม่งก็บางตัวก็หายบางตัวก็กลายเป็นแวมไพร์อื่นอะไรเงี้ย นั่นเป็นสายว่าทำไมตัวมันถึงเยอะขึ้นเรื่อยๆและมันก็จะกระตุกขึ้นเรื่อยๆ อุ้ย ไอ้พวกนี้คือโดน Judgment Cut นะเนี่ยพวกนี้ โอ้โห คือเพราะผมเสกมาเยอะเกินว่ะ ย้อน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 พวกนี้แม่งเล่นจำนวนเยอะไม่ได้เลยเฮียกระตุก <laughs> เอาสักห้าตัวแล้วกัน เออนี่ ดูดูดูนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาดาบทิ่มเอาดาบทิ่มปึ๊บหลบ เออจะไม่คัดจะไม่คัดอะโชว์กูโดนหมดตายตายตายปะตายปะกูตายไป กูโดนดูดโดนดูดแล้วโดนดูดแล้ว โดนดูดโดนดูดอุ้ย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 เอาแล้ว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  เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย slow slow จะได้เห็นเห็นความเป็นไป ความเป็นไปชึบ เดี๋ยวอุ้ยออกมาแล้ว มาพร้อมกับตัวหนึ่งที่ติดดาบมา หุยโคตรเท่เอ้ยลงไป ทุย อยู่นู่นอยู่นู่นนี่ แอดมินคัทป่ะ เอ้ย ไปไอ้เฮียแม่งไม่เหมาะ ตัวแม่งเยอะเกิน อ่ะเอาไปเอา Elder Crown แล้วกันแต่ตัวนี้ก็น่ารำคาญเหมือนกันเพราะว่ามันใส่มึงดูเอา คือ skill มันโกงมากเอาไง เหมือนจะไม่ไหววะ คอมกูเนี่ยอุ้ย พระเจ้า โอ้ เป็นกลุ่มเป็นก้อนตอนนี้กูหาตัวต้นมันไม่เจอแล้วเนี่ย เฮ้ย สีแดงชนะเฮ้ย Body Mat ชนะว่ะเอามา Dark Assassin มาสักสองตัวแล้วกัน คือมันไม่ได้มันไม่ได้มีอะไรมากหรอกมันแค่ว้าไปว้ามาหลายรอบเฉยๆนะดู ดูเอา มันเป็นอย่างเงี้ย ปุ๊บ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  มันไม่แค่เอฟเฟกต์มันไม่มีอะไรหรอก สุดท้ายแต่มันก็แพ้อยู่ดี ชึ่ง ไอ เรียบร้อยแตก นะโอ้เย็ดเคโคตรเท่อะ Distractor เหรอ จำไม่ได้ว่าตัวนี้มี skill อะไรเว้ย ไม่เป็นไร มันเหมือนจะได้ประโยชน์ Golden Pharaoh อ่า อันนี้คือตัวฟาโรห์อันนี้จะมีใช่ใช่ใช่ มีท่าให้แบบกดลง รู้สึกเหมือนจะไม่โดน เพราะมัน warp หนีได้ ขึ้นไปสู้กันข้างบน สู้กันแบบดราก้อนบอล สีไหนชนะเอ่ย สีแดงอีกแล้วแน่แน่นอนอ่ะ Body Mat อะต่อไป Ice and Fire นะฮะ ตัวที่มีพวก skill Fire Storm Ice Storm พ่นไฟพ่นน้ำแข็งนะฮะ คือตัวเดียวเป็นทั้งน้ำแข็งทั้งไฟ โทโดโรกิเอาง่ายๆ จบไม่ต้องอะไรมาก ทำไมมันได้นี่วะ เห็นแล้วกูนึกถึงคิมซิโนะยายบะวะ อันนี้คือปานอะไร ปานของโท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 ปานที่ก๊อปมาจากโทโดโรกิอะไรอย่างงี้เหรอ ดากอนเชาอ่ะ คือท่าไม่ต้องแปลกใจทำไมถึงคุ้นๆแต่ดูเวลามันเช้าไม่รู้มันจะได้เช้าหรือเปล่าเนี่ยดิ น่ะมันไม่ได้เช้าจริงๆ <laughs> มันตายก่อนได้เช้าอ่ะให้ดูนิดนึงว่าเวลามันดากอนเช้าเป็นยังไง ตัวนู้นตัวนู้น อือ นั่นแหละฮะเวลามันเช้าแต่แต่มันก็แพ้อยู่ดีคือมันเช้าแล้วผมก็ warp ใส่ มันก็ตายอยู่ดี คิกเกอร์อันนี้ก็เดือดนะเพราะมันเตะแรงเตะไกล แต่มันไม่ได้เตะเนี่ยสิ Dark Wing ไรประโยชน์ ไม่ต้องอะไรมากหรอกถ้ากูสู้แล้วคือคลิปแม่งไม่น่าจบไม่น่า คือคลิปมันยาวเฟ้ยเอาเป็นว่าขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้มากๆนะครับก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม